สวัสดีเช้าๆในวันที่ 2 มกราคม 2564 สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนครับเช้าวันนี้ อากาศเย็นๆนะครับไม่สบายละหนาวเลยแหละครับพาทุกคนมาที่สวนนะครับเพื่อที่จะมา ดูระบบน้ำหลังจากที่ผมได้วางท่อเดินท่ออะไรแล้วก็ปล่อยให้น้ำมันไหลนะครับในสวนกล้วยและก็สวนไผ่นะครับเข้าสู่ฤดูแล้ง นะครับไผ่อาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแบบมีราคาสูงในช่วงฤดูแล้งแล้วก็หากินยาก แต่สำหรับที่สวนผมแล้วไม่ใช่ปัญหาครับนี่ครับ พอเรามีน้ำพอเราปลูกไผ่ขึ้นมาครับไผ่กิมซุงหรือว่าไผ่ตรงลืมแล้งเนี่ย ขอแค่มีน้ำเขาก็จะมีหน่อนะครับ ขึ้นมาละ ก็จะเกิดจากการที่เรามีโซลาร์เซลล์ถัดจากนั้น เราก็ สลับระบบน้ำครับเพื่อที่จะให้ดูแลในเรื่องของคำว่าสวนกล้วยสวน ผสมผสานที่ผมได้ปลูกลงไปก็จะเป็นไปตามที่เห็นครับเสียงธรรมชาตินี่คือสิ่งที่ หลายๆคนโหยหาแล้วก็ต้องการแต่สำหรับที่นี่ที่สวนผมแล้วก็จะได้รับและก็สัมผัสกับสิ่งเหล่านั้น ทุกๆเช้านะครับประมาณนี้เลยนะครับ ก็ได้เปิดน้ำตามท่อไล่ไปเรื่อยๆแล้วล่ะนะครับเพื่อที่จะให้มันเกิดการกระจายความชื้นไปยังฝั่งนู้น นะครับไผ่ที่เห็นนี่คือ ผมปลูกเมื่อ ช่วงฤดูฝนที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะแบบให้ผลผลิตกันแล้วนะครับพาทุกๆคนได้มาติดตามดูกันสวนอาจจะดูรกหน่อยนะครับไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าเหมือนกับเขา ปลูกอ้อยปลูกมันกันนะครับส่วนสิ่งที่ผมจะใช้คือในเรื่องของการที่จะตัดหญ้าให้มันกลายไปเป็นอินทรียวัตถุนะครับให้มันเกิดดินที่เรียกว่ามันเป็นดินมีชีวิตนะครับ ตามที่เห็นครับ อันนี้ก็กำลังขึ้นมาหน่อเล็กๆก็กำลังขึ้นนะครับมันจะต้องมีลำในการที่จะเลี้ยงกอก่อนนะครับมันยังไม่มี นะครับมันก็เลยเป็นลำเล็กๆอยู่นะครับเป็นประมาณนี้ อันนี้มันยังเป็นกอเล็กอยู่นะครับเดี๋ยวไม่นานนะครับ หลังจากเข้าสู่ฤดูฝนปีหน้านะครับมันก็น่าจะโอเคขึ้นนะครับ พอเรามีน้ำเดี๋ยว จะสลับโหมดน้ำครับให้ไหลไปด้านนู้นก่อน อย่างเช่นน้ำที่ผมต่อออกมา เดี๋ยวลองดึงท่อออกมาดูก่อนนะครับ ยากครับ เดี๋ยวผมจะต้องสต็อปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เวลาในขณะนี้คือ 7:30 น.นะครับพยายามที่จะแบบถอดเพื่อที่จะให้ดูว่าน้ำมันไหลยังไงนะครับแล้วก็จะ ปล่อยเข้าสวนฝั่งด้านนี้นะครับ ปล่อยลงไปด้านนู้นให้มันไหลไปทั่วสวน นะครับปลูกกล้วยปลูกอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับเมื่อเราลงทุนเสร็จแล้วนะครับถ้าเราสามารถเปลี่ยนที่อยู่ของน้ำให้เกิดประโยชน์ต่อการที่เราจะทำเกษตรได้ มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ อันนี้คือแดดมีบ้างไม่มีบ้างสลับกันมันจะไหลตาม ปริมาณแสงแดดนะครับก็คือถ้าเกิดว่า แสงแดดจัดๆมันก็จะไหลดีประมาณนั้นแหละนะครับ ไหลไปด้านนู้นครับ แล้วก็จะมีท่อซื้อท่อมาวางไว้ ในจุดที่เราต้องการที่อยากจะให้น้ำมันไปนะครับ ก็แค่นั้นเองครับ เมื่อเราสามารถที่จะบริหารจัดการน้ำได้ การเกษตรก็จะเป็นเรื่องง่าย ๆ ที่เหลือคือการเอาใจใส่ดูแลแล้วก็บำรุงดินนะครับ ให้เกิดประโยชน์ ต่อการที่พืชจะเจริญเติบโตต่อไป นี่ครับฝั่งด้านนี้ ยังขาดน้ำอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีน้ำปุ๊บเนี่ย อีกไม่นานครับ อย่างเช่นตรงนี้มันเริ่มชื้นละ อีกไม่นานอาทิตย์2อาทิตย์เดี๋ยวก็จะเห็นหน่อขึ้นมานะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะใส่พวกแกลบพวกปุ๋ยคอกลงไปก่อนนะครับ เนี่ยดินมันเริ่มมีความชื้นแล้วครับนี่ อีกไม่นานครับ เดี๋ยวมันก็จะมีหน่อขึ้นมาให้เราได้เห็น นี่ครับเป็นประมาณนี้ เช้านี้พาทุกคนได้มาดูสวนครับ เห็นไหมครับ หญ้านี่เขียวเลยนะครับ เกิดจากการที่มันมีน้ำนั่นนะครับ พอมีน้ำปุ๊บ หญ้าเขียว ต้นไม้ก็จะแบบพลอยอุดมสมบูรณ์ขึ้นไปด้วยนะครับ พาทุกคนได้มาติดตามครับ สวนเกษตรผสมผสานที่ผ่านไป3 ปีแล้ว ก็เป็นไปตามที่เห็นเนี่ยนะครับ กล้วยยังไม่ได้ตัดให้มันดูดีเท่าที่ควรนะครับ ให้มันเหลือสักกอละต้น2ต้น แต่เพียงเท่านี้ผมก็มองว่าผมก็เริ่มที่จะมาถึงครึ่งทางของความสำเร็จแล้วแหละนะครับ สวัสดีเช้านี้ทุกๆคนพร้อมกับบรรยากาศที่เรียกว่ามันหนาวๆเย็นๆสบายๆแล้วก็สวัสดีปีใหม่ FC ทุกคนทุกท่านครับผมสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ